Z-TV
บริษัท Mazda Sales ประเทศไทยจำกัดจัดกิจกรรม Mazda Thailand Sneak Preview สองพันยี่สิบ ให้สื่อมวลชนเข้าร่วมพิสูจน์สมรรถนะรถยนต์ Mazda All New Mazda บี ที ห้าสิบ ก่อนเปิดตัวพร้อมจำหน่ายอย่างเป็นทางการในต้นปี สองพันยี่สิบเอ็ด งานนี้หนุ่มบอยจิรชาติก็ไม่พลาดไปสัมผัสเพื่อคุณผู้ชมชาว Z-TV ตามหนุ่มบอยไปเลยค่ะ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ผมได้มีโอกาสมาทดสอบกับ Mazda All New บี ที ห้าสิบ ซึ่งเป็น All New นี่หมายความว่าเปลี่ยนแปลงทั้งหมดภายนอกเริ่มจากกระจังหน้าโดดเด่นมาก มีความกว้าง มีความสูงแสดงถึงความดุดัน รวมถึงไฟหน้าเป็น แอล อี ดี ถ้ามองจากด้านหน้าเข้าไปเนี่ยจะเห็นความลงตัวไม่มีความรู้สึกว่าเป็นรถกระบะเลย อาจจะเป็นเหมือนพวก ซี เอ็กซ์ สามสิบ นะครับผมด้านข้างเส้นสายออกแบบมาให้ลงตัวกับด้านหน้าอย่างดี ไฟด้านท้ายก็เป็น แอล อี ดี เหมือนกัน ภายในห้องโดยสารของ All New บี ที ห้าสิบ มีความเป็นเหมือนกับรถ เอส ยู วี เบาะสามารถปรับได้ถึง แปด ระดับ ส่วนในพวงมาลัยเนี่ยก็ปรับได้ สี่ ทิศทาง จอ display ที่ให้มากว้างใหญ่มากนะครับผม แล้วก็จะมีทั้ง Apple CarPlay แล้วก็ Android Auto ด้วยนะก็เป็นฟังก์ชันที่เป็นความสะดวกสบายที่ทาง Mazda ให้มาในรถ Pickup นะครับผม แล้วส่วนในเครื่องยนต์ของ All New บี ที ห้าสิบ คันนี้นะครับ เครื่องยนต์จะมีทั้ง สอง แบบเป็นเครื่อง สามพัน กับเครื่อง หนึ่งจุดเก้า ตัวเครื่อง สามพัน เนี่ยจะให้แรงม้า หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้า แรงบิดอยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบ นะครับผม ส่วนเจ้าเครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า เนี่ย หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้า แล้วก็แรงบิดที่ สามร้อยห้าสิบ โดยที่ All New บี ที ห้าสิบ ครับ มีทั้งตัวขับเคลื่อน สอง ล้อ แล้วก็ สี่ ล้อ ส่วนในเรื่องการขับขี่หรือสมรรถนะเนี่ยเป็นยังไงมั่งเดี๋ยวเราไปขับกันดูนะครับ เรียบร้อยไปแล้วนะครับสำหรับการทดสอบ All New Mazda BT ห้าสิบ ซึ่งใน track เนี่ยผมได้ขับทั้ง สอง รุ่น ทั้งรุ่น หนึ่งจุดเก้า แล้วก็เครื่อง สามจุดศูนย์ เดี๋ยวนี้รถปิกอัพออกแบบให้ช่วงล่างหรือว่าความนุ่มนวลเนี่ยแทบจะเหมือนรถเก๋งเลยสำหรับท่านที่สนใจทาง Mazda จะมีการเปิดตัวในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แต่ว่าเวลาใดเนี่ยรอติดตามชมกันดูอีกทีนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
ติดตามอัปเดตยนตรกรรมหลากหลายสไตล์ตลอดทั้งปีได้ที่ Z-TV ที่เดียวห้ามพลาดนะคะ